มนุษย์ รู้จักนำจำนวนมาใช้งานตั้งแต่ในสมัยที่ยังดำรงชีพด้วยการไล่ล่าหาเก็บ ซึ่งยังอยู่กันเป็นสังคมขนาดเล็กที่ไม่ซับซ้อน การรับรู้เชิงจำนวนและความสามารถในการเปรียบเทียบความเท่า ความไม่เท่า ความมากกว่า ความน้อยกว่า เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยสำนึกของมนุษย์
ความสามารถเหล่านั้นได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพมากขึ้น ควบคู่ไปกับการพัฒนาด้านอื่นๆ ยิ่งเมื่อมนุษย์มีความเป็นอารยะมากขึ้น ภูมิรู้ด้านจำนวนทั้งในเชิงระบบ และในเชิงการสร้างสัญลักษณ์แทนจำนวนก็ยิ่งเจริญรุดหน้าขึ้น และต้นเหตุสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนให้เกิดการพัฒนา นั่นก็คือความจำเป็นในการใช้งานเพื่อรังสรรค์สานต่อและรักษาความเป็นอารยะนั่นเอง
แม้จะไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ปรากฏอย่างเด่นชัด เกี่ยวกับช่วงเวลาและลำดับของการเกิดจำนวนต่างๆ ซึ่งน่าจะแตกต่างกันไปตามความจำเป็น ความเจริญรุ่งเรือง และช่วงแห่งการดำรงคงอยู่ของแต่ละอารยธรรม แต่ก็เป็นที่น่าเชื่อได้ว่า ด้วยเหตุเพราะความจำเป็นที่ต้องใช้การนับ เพื่อช่วยบันทึกจดจำข้อมูลต่างๆในชีวิตประจำวัน ทำให้จำนวนชุดแรกที่มนุษย์ค้นพบ และนำมาใช้งาน คือจำนวนนับ หรือเรียกในอีกชื่อหนึ่งว่าจำนวนธรรมชาติ ตามเหตุแห่งการบังเกิด ดังนั้นย่อมเห็นได้โดยง่ายว่า ความจำเป็นคือเหตุในเบื้องต้นของการพัฒนาและสร้างสรรค์จำนวน แต่เพราะความไม่เพียงพอและไม่สอดคล้องกับการใช้งานที่ซับซ้อนขึ้น เช่น ความจำเป็นในการแบ่งสรร ซึ่งอาจแบ่งแล้วลงตัวพอดี หรือแบ่งแล้วเหลือเศษ การพิจารณาส่วนหนึ่งของของเต็มหน่วย หากเป็นการแบ่งสรรจากวัตถุหนึ่งชิ้น การขอยืม การติดค้าง ซึ่งเกิดมีขึ้นจากการติดต่อแลกเปลี่ยนค้าขาย เหล่านี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของมูลเหตุ ที่ทำให้เกิดการพัฒนาจำนวนอื่นๆขึ้นตามมา ดังเช่นที่พีทาโกรัส และเหล่าสานุศิษย์ได้ค้นพบจำนวนอัตตกยะ ย้อนกลับไปเมื่อราว 2,500 ปี ณ โครโทนา เมืองท่าสำคัญแห่งหนึ่งของกรีก กำลังเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น ที่สำนักพีทาโกเรียน สถานเรียนที่มุ่งถ่ายทอดสรรพวิชา ซึ่งมีหลักความเชื่อที่ยึดถือร่วมกันว่า ทุกสรรพสิ่งล้วนแทนได้ด้วยจำนวน โดยคำว่าจำนวนของสำนักศึกษาแห่งนี้ หมายเฉพาะถึงจำนวนตรรกยะที่ไม่เป็นลบเท่านั้น ความวุ่นวายนี้เกิดขึ้นจากการค้นพบสิ่งใหม่ โดยพีทาโกรัสแห่งซามอส ครู ผู้นำ และผู้ก่อตั้งสำนักพีทาโกเรียน โดยสิ่งที่ค้นพบใหม่ก็คือจำนวนที่เท่ากับความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ที่มีด้านประกอบมุมฉากยาวด้านละ1หน่วย
จำนวนที่ค้นพบนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ไร้เหตุผล ขัดแย้ง และไม่สามารถอธิบายได้ด้วยความเชื่อแบบเดิมๆ เพราะความยาวนี้เป็นหนึ่งในสรรพสิ่งที่ควรจะแทนได้ด้วยจำนวนที่พวกเขารู้จัก แต่ก็ไม่สามารถทำได้ ในตอนนั้นเองคณิตศาสตร์ไม่ได้เป็นเพียงแค่แขนงสาขาวิชา หากแต่เป็นถึงศาสนาหรือลัทธิความเชื่อที่สามารถใช้ไขความลับของจักรวาลได้
ความกระอักกระอ่วนที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งระหว่างเหตุผลและความเชื่อได้ถูกเก็บงำเป็นความลับอยู่เป็นเวลานาน จวบจนกระทั่ง ฮิปปาซุสแห่งเมตาพอนตุม ได้นำความลับนี้ไปเปิดเผย จำนวนอัตตกยะ หรือจำนวนที่ไร้เหตุผลซึ่งคือ square root ของ2จึงปรากฏโฉมต่อสาธารณชน ในขณะที่ฮิปปาซุส กลับถูกลงโทษสังเวยความผิด ที่ละเมิดคำสัตย์ของกลุ่มด้วยการจับกดน้ำ การค้นพบและการยอมรับจำนวนอัตตกยะ ให้เป็นส่วนหนึ่งของระบบจำนวนจริงนี้เอง ที่ทำให้จำนวนจริง เป็นระบบจำนวนที่บริบูรณ์ แม้ระบบจำนวนจริง จะเป็นระบบที่ค่อยๆเกิดขึ้น ค่อยๆแต่งเติม และค่อยๆสร้างสมจนบริบูรณ์ ถึงกระนั้นก็ตาม ระบบจำนวนจริง ก็ยังไม่สมบูรณ์พร้อม เพราะยังมีข้อจำกัด และยังไม่เพียงพอต่อการใช้งาน นักคิดนักคณิตศาสตร์หลายต่อหลายท่าน ต่างก็มองเห็นรอยปริรั่วของระบบนี้อยู่ ซึ่งคือ การไม่สามารถหาจำนวนจริงที่สอดคล้องกับสมการง่ายๆได้ เช่นสมการ x ยกกำลังสองบวก1เท่ากับ0และรอยปริรั่วนี้เอง ที่เผยให้เห็นแสงที่นำไปสู่โลกใหม่ของระบบจำนวน นั่นก็คือจำนวนเชิงซ้อน นักคณิตศาสตร์ เริ่มรู้จัก และศึกษาจำนวนเชิงซ้อนมาตั้งแต่ราวปลายคริสตศตวรรษที่ 14 ดังปรากฏในผลงานของ ราฟาเอล บอมเบลลี นักคณิตศาสตร์ชาวอิตาลี และในร้อยปีนับแต่ปลายคริสตศตวรรษที่ 16 องค์ความรู้เกี่ยวกับจำนวนเชิงซ้อน ก็ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยนักคณิตศาสตร์หลากหลายท่าน อาทิ ในราวต้นคริสตศตวรรษที่ 17 เรเน่ เดคาร์ต ได้ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการมีอยู่ของคำตอบที่ไม่เป็นจำนวนจริง ของสมการเชิงพีชคณิต ต่อมาในราวประมาณ 50 ปี เจมส์ แบร์นูลี รุ่นที่สองแห่งนักคณิตศาสตร์สกุลแบร์นูลี ได้แสดงแนวคิดในการแปลงจำนวนเชิงซ้อนในรูปพิกัดเชิงขั้ว ในปีคริสตศักราช 1777 มีหลักฐานปรากฏว่า ออยเลอร์เป็นผู้แรกที่กำหนดสัญลักษณ์ I เพื่อใช้แทนรากที่สองของ-1และเรียก I ว่า จำนวนจินตภาพ สัญลักษณ์และความรู้นี้ปรากฏอยู่ในสมการออยเลอร์ e ยกกำลัง i พายบวก1เท่ากับ0สมการที่แสดงความสัมพันธ์อันน่าอัศจรรย์ ต่อมาในปีคริสตศักราช 1811 เกาส์ได้สร้างสรรค์ผลงานเกี่ยวกับฟังก์ชันตัวแปรเชิงซ้อน และในปีคริสตศักราช 1837 จำนวนเชิงซ้อน ก็ได้รับการเปลี่ยนรูปลักษณ์ให้อยู่ในรูปของคู่อันดับของจำนวนจริง โดยเซอร์วิลเลียม โรแวน แฮมิลตัน ในราวต้นคริสตศตวรรษที่ 19 นักคณิตศาสตร์ชาวสวิตเซอร์แลนด์ ชองโคแบร์อากอง ได้ริเริ่มใช้แผนภาพแทนจำนวนเชิงซ้อน ที่เรียกว่า แผนภาพอากอง เป็นเวลาถึงประมาณ 700 ปีเลยทีเดียว นับตั้งแต่จุดเริ่มต้น ที่จำนวนเชิงซ้อน ค่อยๆก่อร่างสร้างตน จนกลายเป็นระบบจำนวนเชิงซ้อน ที่สามารถตอบสนองต่อการใช้งานของนักคณิตศาสตร์ เป็นระบบที่ครอบคลุมจำนวนจริง และเป็นระบบที่สามารถเติมเต็มความไม่สมบูรณ์ของจำนวนจริงได้ นั่นคือ ทำให้สมการพหุนามที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนจริง มีจำนวนคำตอบเท่ากับดีกรีของพหุนามนั้น แม้ว่าในชีวิตประจำวันทั่วไปของมนุษย์ อาจจะไม่เห็นประโยชน์ที่เด่นชัดของจำนวนเชิงซ้อน และไม่ได้ใช้งานจำนวนเชิงซ้อนโดยตรง เหมือนกับที่ใช้งานจำนวนประเภทอื่นๆที่คุ้นเคย เช่นจำนวนนับ จำนวนเต็ม หากแต่จำนวนเชิงซ้อน กลับมีประโยชน์อย่างยิ่งในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การออกแบบอากาศยาน โดยเฉพาะด้านวิศวกรรมไฟฟ้า ที่จำนวนเชิงซ้อนถูกนำไปใช้ประโยชน์อย่างมากมาย นับตั้งแต่การค้นพบเกี่ยวกับไฟฟ้ากระแสสลับ ของไมเคิลฟาราเดย์นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ
ประโยชน์ของจำนวนเชิงซ้อนที่กล่าวมาเหล่านี้ เห็นได้ชัดว่าล้วนแต่เป็นประโยชน์ทางอ้อมสำคัญ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกและทำให้การดำรงชีวิตประจำวันของมนุษย์มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น จากจำนวนในจินตนาการเหมือนไร้เหตุผล ฝืนโลกที่ถือมั่นว่าเป็นจริงเพราะความคุ้นชินอย่างที่เป็นมา เพียงแค่การปรับมุมมองยอมรับและกล้าที่จะก้าวพ้นจากโลกเดิมโดยใช้คณิตศาสตร์เป็นผู้กรุยทางก็ย่อมที่จะช่วยให้เราค้นพบโลกใหม่ได้โดยไม่ยาก